ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะน้องๆในคลิปวิดีโอของเรานะครับผมนะเรามีข่าวสารมาแจ้งนะครับผมนะฮะเกี่ยวกับวันสิ้นสุดกิจกรรมนี้นะครับผมนะฮะอีเวนต์วันคริสต์มาสทุยอีเวนต์วันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมนะฮะแอดมินเองได้ออกมาประกาศแล้วนะครับผมนะว่าวันสิ้นสุดกิจกรรมนี้มันเมื่อไหร่นะครับถ้าใครอยากรู้นะครับผมนะรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบแล้วกันนะครับผมนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมนะฮะขออนุญาตไปสุ่มผลกันหน่อยละกันนะครับผมนะฮะเพื่อความชัวร์เพื่อความแบบเออสนุกสนานอะไรอย่างงี้นะครับผมนะน้องๆพอเรามาถึงแล้วนะครับผมนะฮะขออนุญาตใส่เดียวกันเลยละกันนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับน้องๆเอ้ยโอ้โหเป็นทางด้านของผลบอมของเรานะครับผมนะฮะโอ้โหผลดำเมี่ยมเลยคุณผู้ชมขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้หน่อยละกันนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ก็มาเก็บเอาไปเลยนะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมนะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนั้นไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะว่ากิจกรรมนี้สิ้นสุดวันไหนนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับ
ใครที่กำลังมองหาเพื่อนในการเล่นเกมแนะนำแอป Gamingo เลย ซึ่งแอปตัวนี้มีเหล่าเกมเมอร์มากมายที่ใช้งานมากกว่า ห้า ล้านคน ซึ่งแอปตัวนี้นะครับผมมีภารกิจประจำวันสะสมเพชรให้ครบตามข้อกำหนดเพียงแค่ลงชื่อเข้าใช้ หรือกดดูคลิปวิดีโอสั้นๆ ก็สามารถรับเพชรได้สูงสุดวันละ หกสิบ เพชรสะสมให้ครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรสามารถนำไปแลกเป็น Robux หนึ่งร้อย Robux ได้ทันที หรือถ้าสะสมครบ เก้าร้อยหกสิบ เพชรเราสามารถนำไปแลกเป็น Robux ได้ แปดร้อยหนึ่ง Robux ไม่ต้องกลัวนะครับผมนะว่าจะสะสมเพชรไม่ทันเพราะกิจกรรมนี้จัดระยะยาว อีกทั้งยังมีฟังก์ชันจับคู่แบบรวดเร็วเพียงแค่สามวินาทีเท่านั้นเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ในการหาที่เล่นเกมได้อีกด้วยนะครับ
อย่างเช่นนะครับผมนะพี่จะเลือกเป็นทางด้านของ Roblox นะครับผมนะแล้วก็เลือกเป็นทางด้านของ map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็กดยืนยันไปเลยครับรอสักครู่นะครับโอเคหลังจากเข้ามาแล้วนะครับผมนะฮะเราก็เริ่มทักทายได้เลยนะครับผมนะฮะอย่างเช่นเอ่อฮัลโหลสวัสดีครับ
เอออย่าแหกปากดิกูแบนนะ
ฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมนะครับผมเราสามารถเร่งความเร็วโดยการกดเลือกเกมนั้นๆนะครับผมนะแถมยังลบขยะภายในเครื่องอีกด้วยช่วยปิดแอปต่างๆนะครับผมนะที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับผมนะทำให้ไม่ค้างแล้วก็ไม่กระตุกแบบนี้เลย
พุ่มเอ้ยมันไปไหนวะ
อ้าวใครที่กำลังมองหาเพื่อนเล่นเกมอย่าลืมไปโหลดแอป Gamingo กันด้วยนะครับหรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมให้ห้าดาวกันด้วยนะครับผมนะน้องๆโอเคตัดภาพมานะครับผมนะเราอยู่ในหน้าทวิตของ อาร์ ไอ พี Indra นะครับผมนะฮะหนึ่งในแอดมินที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับผมนะฮะเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะครับผมนะฮะเขาได้ป่าวประกาศออกมาว่ากิจกรรมวันวาเลนไทน์นี้จะสิ้นสุดลงนะครับผมนะหลังสุดสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะครับผมนะฮะหลังจากแปลไทยเป็นไทยแล้วนะครับผมนะฮะก็น่าจะสิ้นสุดหลังจากวันอาทิตย์นี้ไปนะครับผมนะฮะถ้าเป็นวันจันทร์พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับผมนะน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติอะไรประมาณนี้เขายังบอกต่ออีกนะครับว่าทางด้านของไอเทมชิ้นไหนที่เราสะสมไม่ครบเนี่ยนะครับผมไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับผมนะฮะไอเทมเหล่านี้จะถูกนำกลับเข้ามาอีกอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะและเขายังทิ้งท้ายไว้อีกด้วยนะครับผมนะเมื่ออีเวนต์นี้จบลงนะครับผมนะเราจะเริ่มปล่อยอัปเดตรายสัปดาห์นะครับผมนะเป็นวิดีโอเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบน่าดีใจนะครับผมนะน่ายินดีมากๆเลยนะครับเมื่อกิจกรรมนี้ผ่านไปแล้วนะครับผมนะฮะอัปเดตต่อไปเนี่ยอาจจะสวมรอยเข้ามาเลยทันทีนะครับผมนะแต่อาจจะเริ่มเป็นทางด้านของการสปอยมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะฮะก็รอลุ้นเอาละกันนะครับผมนะฮะว่าจะมีอะไร รอเราอยู่ในอัปเดตหน้านะครับผมนะฮะซึ่งในอีเวนต์นี้นะครับผมนะฮะถามว่าไอเทมที่มันมีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นโชว์ให้ดูเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมนะเป็นฮาคิเกราะสีชมพูนั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นอันที่แบบโอ้โหโคตรแรงเลยก็ว่าได้นะครับผมนะใช้ หนึ่งพัน หัวใจเลยนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นทางด้านของผ้าคลุมนะครับผมนะฮะสีชมพูหวานแหววแบบนี้เลยนะครับผมนะราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยหัวใจเลยนะครับผมนะฮะส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นทางด้านของแว่นตาหัวใจนะครับผมนะราคาก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับผมนะเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับผมนะฮะก็สำหรับใครที่เก็บสะสมครบก็ดีใจด้วยนะครับผมนะใครที่สะสมไม่ครบก็เสียใจด้วยนะครับผมนะฮะเพราะว่าอีเวนต์นี้น่าจะกลับมาอีกแต่ว่าอาจจะอีกนานเลยนะครับผมนะฮะโอเคในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะเป็นข่าวสารข้อมูลสั้นๆละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าทางด้านของกิจกรรมนี้มันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่แล้วจะสิ้นสุดตอนไหนนะครับผมนะฮะอย่างน้อยก็ได้รู้กันแล้วนะครับผมนะว่าทางด้านของกิจกรรมนี้มันสิ้นสุดตอนไหนแล้วก็เมื่อไหร่นะครับผมนะฮะโอเคในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปของพี่ด้วยละกันนะครับผมนะฮะโอเคในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโอ้โหอัปเดตใหญ่รอเราอยู่นะครับทุกคน
So you're still thinking.